สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กัน ของคนที่เกิดราศีกันย์ ลัคนากันย์ ประจำวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภ เป็นยังไงกันบ้าง มีอะไรที่พี่ไพ่อยากบอกคนราศีกันย์นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกๆคนนะคะ เราได้เข้าไปอ่าน แล้วก็อันไหนที่เราพอสามารถตอบได้เราก็ตอบให้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดูกัน คนราศีกันย์ลัคนากันย์ ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนี้มีสิ่งใดเรื่องใดกำลังจะเกิดกับคุณนะคะ ว้าว ใบแรก Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ความมั่นคง มั่งคั่ง ในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่ อาจจะมาจากการทำงาน การสะสมเงิน เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เป็นสาวมั่น เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นคนที่ เก็บหอมรอมริบเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีระเบียบแบบแผน ในการ เก็บเงินออมเงินใช้เงิน คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงเนาะ และที่สำคัญมีเงินเยอะมีเงินมากมีความร่ำรวยในเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ มีกิจการเป็นของตนเองนะคะThree of Swords สามดาบเนาะ มีเรื่องที่จะต้องให้กังวล มีคนยุแยงแทงข้างหลัง พูดจาเสียดสี หรืออาจจะเจอกับ เขาเรียกว่า บุคคลที่สาม เนาะใครที่มีครอบครัวแล้ว ก็ให้ระมัดระวังตรวจสอบให้ดีตอนนี้สถานการณ์ครอบครัวความรักเป็นยังไงนะคะ มันอาจจะมีคนเข้ามา หรือไม่นั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายในเรื่องของโรคหัวใจอะไรต่างๆนะคะ เป็นอะไรช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบไปพบแพทย์นะคะ หรืออาจจะเจอกับคนหลอกลวงคนไม่จริงใจ คนที่ คอยยุแยงพูดจาทิ่มแทงทำให้เจ็บช้ำน้ำใจก็ได้นะคะ10 ดาบ มีเรื่องให้ทุกข์ใจปวดหัว เนาะปวดหัวไมเกรนก็ได้ในเรื่องของสุขภาพเนาะช่วงนี้ก็ พักผ่อนนอนให้เยอะๆหรือมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาแพทย์นะคะคือตอนนี้10ดาบมันเป็นเหมือนอุปสรรคปัญหาขวากหนาม มรสุมของชีวิตที่เราเจอมาอย่างมากมายบางคนอาจจะเจ็บถึงขั้นต้องผ่าตัดก็มีนะคะหรือบางคนอาจจะเจองานหนักงานเยอะ หรือบางคนอาจจะแบบมีปัญหารอบด้านแต่ทุกอย่างที่เรากล่าวมาเนี่ยมันกำลังจะจบแล้ว10ดาบมันหมายถึงแบบ มาถึงที่สุดของปัญหาแล้วมันไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วทุกอย่างทุกปัญหามันกำลังจะจบกับทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายและเรากำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะเพียงแต่เราต้องจบปัญหานั้นให้ได้ก่อนก็เหมือนการที่เราแบบเจ็บป่วยก็ต้องรักษาเนอะมีบางคนถึงขั้นต้องอาจผ่าตัดเสร็จแล้วเราก็จะหายจากสิ่งที่เราเป็นอยู่หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพหรือในเรื่องของการงานนะคะFive of Pentacles อุ้ยขึ้นมาดีแต่ทำไม มันเหมือนมันเริ่มมีสถานการณ์อะไรที่มันจะดูFive of Pentacles เขาเป็นลักษณะของคนที่ติดขัดขาดแคลนขัดสนในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วเงินมันก็มีอยู่นะแต่เพียงแต่เราออกมาไม่ใช้ไม่ได้เนี่ยเงินมันอยู่ในเนี้ย หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้คิดกังวลวิตกกลัวเงินไม่พอใช้ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะต้องใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะคะอาจจะมาจากการรักษาตนเองผ่าตัดหรืออะไร หรือเปล่าเนาะQueen of Cup <coughs> วิตก <laughs> มันเป็นสถานการณ์ของความวิตกกังวลคุณคิดเยอะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense ก็ได้มี sixth sense มีญาณสัมผัส รู้ได้แต่ว่ามันเป็นลักษณะของคนที่แบบนอยอ่ะน้อยน้อยใจหรือประมาณนี้เนาะ ราศีกันลัคนากันนะคะ 1-15 มีเรื่องใดที่พี่ไพ่อยากบอกกับคุณอีกนะคะThe Sun ว้าว เนี่ยจบไหม The Sun มาแล้ว ทุกสิ่งอย่าง <coughs> ขอโทษนะคะความ สว่างไสวชัดเจนแจ่มแจ้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดงานเงินความรักสิ่งที่คลุมเครือสิ่งที่มันมา เขาเรียกว่าอะไรทำให้เราวิตกกังวล ทุกอย่างจบด้วย The Sun The Sun มาแล้วเนาะมันเป็นความ สุขความสำเร็จ ในอนาคตเนี่ยประมาณอีกเนี่ยให้เราผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างที่เราบอกเนาะเจ็บก็ไปรักษามีความรักอะไรที่มันไม่ดีก็จบมันซะนะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและชีวิตคุณจะเป็น The Sun เลยสว่างรุ่งโรจน์แจ่มใสสุขภาพแข็งแรง เนาะทุกอย่างมันจะดีขึ้น <coughs> การงานมั่นคง ได้เจอกับอะไรที่ดีๆ ได้มีความสุขในชีวิตนะคะมี The Sun เข้ามานะ การเงินก็ดี เนาะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก่อนที่จะเป็น The Sun มันอาจจะเจอกับอะไรที่มันยากลำบากเนาะ ขอให้คุณผ่านมันตรงนั้นมันไปให้ได้ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าในภายในเนี้ย ก่อน 1 เดือนขึ้นไปเนี่ย คุณจะเจอกับความสุขความสำเร็จความเติบโตได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอ้ยนี่พลิกมาเป็นอันนี้อีก The Empress <coughs> ราชินี มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บ เนาะ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองเนาะเขาเป็นราชินีเขานั่งอยู่บนกองเงินกองทองเลยเขามีความสุข มีความสำเร็จ มีความอบอ้อมอารีจิตใจดี มีลักษณะของคนที่เป็นแม่นะ The Empress เนาะมีความเป็นแม่สูงเนี่ยเห็นไหมใครคิดอยากตั้งครรภ์อยากมีบุตร คุณก็จะ มีตั้งแต่ The Sun แล้วมามี The Empress อีกมีความเป็นแม่ ลักษณะของความที่เป็นแม่ มีลักษณะของคนที่เป็นดาวศุกร์คือมีความเมตตาอารีกับคนอื่น คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ งานดีงานได้ขยับขยายเติบโต ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานที่เราทำอยู่ หรืองานประจำที่เราทำอยู่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของการเงิน อย่างที่เราบอกเป็นราชินีคือนั่งอยู่บนกองเงินกองทองเหลือกินเหลือเก็บมีสุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้พักผ่อนให้เยอะๆนอนหลับให้เยอะๆนะคะ ดูกันต่อนะ โอ้มีทั้ง The Sun มีทั้ง The Empress เข้ามา เนาะ ชีวิตของคุณกำลังจะเจอกับเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ เลิกคิดกังวลเลิกกังวลได้แล้วเนาะเพราะว่าไอ้ความกังวลความวิตกน่ะมันคือพลังงานในแง่ลบ พอเราคิดลบอ่ะกระแส ความลบมันจะยิ่งเข้ามานะคะ ให้เราคิดบวกคิดถึงความสดใสสว่างรุ่งโรจน์การเงินดี ความรักดีคิดดีๆเอาไว้นะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ มา Queen of Swords โอ้โห เป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวนะ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง เด็ดขาด เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ คุณเป็นคนเด็ดขาด คุณเป็นคนที่ชัดเจน ทำอะไรทำจริง ปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะหาทางออกแก้ไขมันไปได้Queen of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่แยกกันอยู่กับสามีหรือเป็นหญิงม่ายก็ได้เนาะ คุณเป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้ อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ ดูกันต่อนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะเจอปัญหาอะไรนะ Ten of Swords เขาบอกให้คุณ มันเหมือนว่ามันมาบอกสถานการณ์ว่าทุกอย่างที่มันไม่ดีมันกำลังจะจบ เนาะจบแล้วเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ดูกันต่อนะโอ้ Seven of Cups ในสิ่งที่คุณหวังตั้งใจเห็นไหมเราถึงได้บอกให้คิดดีคิดดีๆเอาไว้ Seven of Cups เขาเป็นลักษณะของคนที่ใช้กฎของแรงดึงดูดใช้กฎของแรงดึงดูดให้เป็นหรือไปศึกษาดูก็ได้ว่าในลักษณะการใช้กฎของแรงดึงดูดเขาให้เราคิดประมาณไหนคิดบวกคิดดี ไม่ได้คิดหลอกตนเองนะแต่ว่าคือ ในสมองเราอ่ะ มันแบ่งแยกไม่ออกว่าอันนี้คือ มโนหรืออันนี้คือเรื่องจริงสมองมันจะคิดมันจะทำตามในสิ่งที่เราคิดนะ ถ้าเราคิดดี ก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ มันเหมือนเป็นกระแสแง่บวกอะพอแง่บวกจิตใจเราก็จะสดชื่นใช่ไหมสดชื่นอารมณ์ดีมีความสุขประมาณนี้เนาะสิ่งที่คุณคิดช่วงนี้อาจจะคิดอยากได้หลายสิ่งหลายอย่างในความคิดที่คุณอยากได้เนี่ย มันก็จะเหมือนแบบ คิดอยากได้บ้านอยากได้รถก็คิดในเขาเรียกว่า เป็นจินตนาการเป็นความคิดที่เราแบบ มีสิ่งนั้นแล้วได้สิ่งนั้นมาแล้วประมาณนี้เขาให้คิดประมาณนี้อะค่ะของกฎของแรงดึงดูดเนาะ และคุณจะสมหวังนะคุณจะสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนานะคะขออวยพรเนาะอันนี้มันเป็นเหมือนคำอวยพรที่เราอยากอวยพรให้นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะราศีกันลัคนากัน วันที่1ถึง5มีนาคม2567นะคะTen of Cups เห็นไหม คิดดีเอาไว้เยอะๆความสุขความสำเร็จ ไพ่ถ้วยหมายถึงความสุขเนาะ โดยบทสรุปแล้วคุณก็จะได้เจอกับครอบครัวที่ดีความรักที่ดีอบอุ่นถึงไม่ได้เจอกับ ถึงเขาเรียกว่าอะไรถึง ชีวิตเราอาจจะมีแบบลุ่มๆดอนๆบ้างมีเรื่องอะไรเข้ามาขัดใจบ้างแต่โดยรวมโดยสรุปแล้วเราก็จะได้มาซึ่งความสุขความสำเร็จความยินดี อยู่กันพร้อมหน้า <coughs> ครอบครัวลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีความสุขมีเงินนะคะ สุขภาพก็แข็งแรงด้วยนะคะ <coughs> โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เลิกวิตกเลิกกังวลเลิกน้อยเลิกน้อยใจได้แล้วสถานการณ์ต่างๆมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะคุณเองคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนที่ <coughs> มั่นคงเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง คุณจะสามารถฝ่าฟันทุกสถานการณ์ ให้ผ่านพ้นไปจนถึงเนี่ย ได้เจอกับความสุขได้อย่างแน่นอนนะคะ เราอวยพรให้คุณสำเร็จทุกประการนะคะ วันนี้อ่านให้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ